ปรบมือรัวนางเอกช่องดังคว้าปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์ คว้าปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์ ความสามารถรอบด้านจริงๆสำหรับเฟิร์น นพจิรา นางเอกสาวจากช่องวัน 31 ล่าสุดจบปริญญาโท จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยสาวเฟิร์นโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า Finally I graduated จบแล้วจ้า ปริญญาโทที่ใฝ่ฝัน ถึงอยากเจอมาหาหน่อย ใครว่างวันไหนก็มาเจอกันถ่ายรูปกันนะ วันศุกร์ที่ 15 กันยายนนี้ เวลา 13:30 เป็นต้นไป วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม เวลา 15:30 เป็นต้นไป หน้าตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใครสะดวกวันไหน เวลาไหน เรียนเชิญค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจากเพื่อนๆร่วมวงการ